ดีครับชาวโซเชียลชาวมินดีผมมาจากโคโตโจคณนะขนมปุกสิบปากเหนือวัดเหลี่ยมด้วยนะถ้าจะมีอะไรจะอะไรกันผมว่าเจ้าผมได้ที่หมู่เกาะตุรกีประเทศตุรกีติดกันที่แยกหมอมีเลี้ยวไปที่บ้านจะดีเลี้ยวซ้ายไปบริเวณที่ของเสร็จนะที่จะมาคนรอบยินมาฆ่าผมหรือจะทำอะไรผมเนี่ยขอบอกไว้เลยนะอย่ามาเลย เลูกน้องผมไว้พูดอะไรไว้ไปทำอะไรไว้นะขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะขอโทษผมอ่ะไอซี่ฝังจนก็จะมีอะไรใหผมไปไหนก็โทรบอกผมได้อยาจะให้เบอร์ไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามโทรถามบักเอาจะดูกระโปรงกะโมกกระดออะไรก็มาเถอะผมมาโม้ก็จะบอกไง่ห้ เข้าใจอ่ะเข้าใจอ่ะมีคำถามไม่ได้ถามไหมไม่มีไป